กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมวันนี้ MON HAR BOB นะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนฟาร์มลูกแก้วไคโดนะครับ ซึ่งมีน้องๆหลายคนขอกันมาให้ผมสอนฟาร์มหน่อยครับพี่สอนฟาร์มหน่อยครับพี่โอเค ได้เลยครับ วันนี้พี่ก็จะมาสอนฟาร์มบน พี ซี นะครับโอเค การจะฟาร์มต้องทำยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อ้อเดี๋ยวก่อนครับผมก็ก่อนอื่นเลยก็ขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์แล้วก็กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อๆไปนะครับผมขอบคุณมากครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องมีโปรแกรมโปรแกรมนี้นะครับผม ซึ่งเป็นโปรแกรมที่จะทำให้เราสามารถเปิดเกม Roblox ได้หลายหน้าจอนะครับผม อ่า คือเราต้องมีนะครับผมโปรแกรมนี้ <coughs> ถึงเราจะฟาร์มลูกแก้วไคโดได้ ทีนี้ต่อมานะครับผมเราต้องมีโปรแกรมโปรแกรมนี้นะครับผม ซึ่งโปรแกรมนี้จะเป็น Auto Click นะครับผมอ่า เดี๋ยวสองโปรแกรมนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมหรือไม่ก็ผมจะปักหมุดไว้ให้ในใต้คอมเมนต์นะครับ โอเค อ่าก่อนอื่นเลยครับผมเราต้องมีสองโปรแกรมนี้อ่า มาขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เราเปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมา อ่า คุณเห็นไหมครับมันจะขึ้นแบบนี้แล้ว อ่าซ้ายมือด้านล่างสุดมันจะขึ้นอ่าเป็นรูปแอปโปรแกรม ที่เป็นอ่า สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผมมาอันนี้คือเราเปิดได้หนึ่งหน้าจอ เรากดอีกทีหนึ่ง เอามาไหม กดอีกทีอ่าอันนี้เราเปิดได้สองหน้าจอ สามหน้าจอ สี่หน้าจอ ห้าหน้าจอ หกหน้าจอโอเค เท่านี้ให้มันเป็นอ่า หน้าจอแบบนี้นะครับผม ซึ่งเราจะเปิด เกม Roblox อ่าหกหน้าจอนะครับในการฟาร์มลูกแก้วไคโดนะครับ โอเคครับผมหลังจากนั้นนะครับผมให้เราเข้าไปที่ Google นะครับผมเพื่อที่จะเข้าเว็บ Roblox นะครับผม เราก็เข้าไปเลยครับ อ่า เข้า Google ของเรานะครับผมแล้วก็เข้าไปที่เว็บ Roblox แล้วเราก็เข้า ไอ ดี เรานะครับผมเรามีคีย์ ไอ ดี เราก็เข้าไปครับขั้นต่ำผมแนะนำเป็น สี่ถึงห้า ไอ ดี นะครับผมในการฟาร์มลูกแก้วไคโด นะครับ โอเคพี่ขอเข้าแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าจากนั้นเรากดเข้าอ่าเซิร์ฟ V นะครับผมเซิร์ฟ V เราต้องเตรียมเซิร์ฟ V ด้วยนะครับผมในการฟาร์ม โอเค เข้าไปทีนี้เราก็จะเข้าได้หลายหน้าจอหลาย ไอ ดี นะครับผมในทีเดียวนะครับ โอเคเดี๋ยวตัดไปตอนที่เราเข้าครบแล้วนะครับผมโอเค โอเคครับผมหลังจากที่เราเข้ารหัส Roblox ครบแล้วนะครับผมก็ อ่าคือผมมีอ่าเขาเรียกว่า เหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับผมก็ เข้า ไอ ดี ที่หกไม่ได้นะครับผมก็เนื่องจากว่าอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็เลยเข้าได้แค่ห้าหน้าจอนะครับ เข้าได้แค่หกรหัสนะครับผมก็ โอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะมาฟาร์มให้ดูนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับผมก็เราก็ต้องเตรียมผลซันไว้ทุกตัวนะครับผม กินผลซันแบบไม่ต้องตื่นนะครับผม แล้วก็อัพผลปีศาจให้ตัน เสร็จแล้วเราต้องมีหนึ่งตัวที่ใช้คาถาฮิวเลือดนะครับผม อ่าแล้วก็เรียงหน้าจอแบบนี้เลย เปิดฮาคิทุกตัว แล้วก็ปิดเอฟเฟกต์ทุกตัวด้วยนะครับผม ขอย้ำแล้วก็แอร์ไลท์ทุกตัวด้วยนะครับ เพื่อไม่มีการผิดพลาดนะครับผม อ่า ต้องมีคาถาฮิวด้วยนะครับผม โอเค ส่วนการตั้งค่าสำหรับ auto click นะครับผมก็ตามพี่เลยนะครับผม บันทึกก็ เอฟ แปด นะครับผม หยุดก็ เอฟ แปด นะครับผม อย่างเดียวพอ แล้วก็เอาคูณสิบนะครับผม แค่นี้พอ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผม กดเดินหน้า skill V กดเดินหน้า skill V กดเดินหน้า skill V แล้วก็กดเดินหน้า skill V แล้วก็ กดคาถาแล้วก็สองนะครับผม combo เราจะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเค เรากด เอฟ แปด หยุดนะครับผม แล้วก็จากนั้นให้เราเอาเมาส์ไปชี้ที่ ไอตรงกลมๆเขียวๆนะครับผม เพื่อที่จะให้ให้มันเล่นตามที่เรา combo เมื่อกี้นะครับผม มันจะมันก็จะ combo เรื่อยๆนะครับผม ไม่ต้องห่วงนะครับผม มอนมันจะเกิดทันนะครับผม โอเค มันก็จะฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับการสอนลูกแก้ว การสอนฟาร์มลูกแก้วไคโดนะครับผม ก็ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจพี่ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับผม ก็ขอบคุณมากครับผม